ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับตอนนี้ ครับไม่มีศัตรูภัย
ทุกคนยากหมดเลย เกมเปล่า ง่ายๆลูก
โอ้โห เสียลูกง่ายๆครับ นางิ้วออนทัวร์ครับ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ง่ายๆเช็คง่ายๆก็ได้โก้ ง่ายๆเช็ค เล่นยากโอ๊ตเล่นยาก โก้
นกกระจอกยังไม่ดื่มน้ำเลยครับเมื่อกี้นี่ณรงค์คุณตาข่ายของนางิ้วไปแล้ว1-0
ตู้ เล่นกว้างๆนะเล่นกว้างๆเอ๊ะถ่ายบอลกว้างๆลุง
ไปไว้ไก่ ตันแม่ไก่
มา
ดีมาเฮียชื่อมัน
พ่อบอกว่าไงบอลไม่มีเสียงเลยเงียบเลย ขอเสียงหน่อยบอกเสียงหน่อย
กูได้ชื่อนี่มาวะ
หลังจากนั้นก็จะเป็นคู่ 12 ปีนะครับ ก็จะเป็นของณรงค์อะคาเดมี่พบกับเนซ่า นะครับต่อจากคู่นี้นะครับ
ไปแล้วบอก ฮะไปเป็นคนไม่เอา จาก10 นาทีเหลือ7 นาทีเหรอ
ตอนนี้เป็นการเล่นของ U10
มึงคิดครับเอ้ย
ไม่เกิน 10 ปีอยู่นะครับตอนนี้
มึงคิดครับน่าจะถ่ายรูปว่า
ดีลูกดี ขึ้นสุดลงสุดแกน
ณรงค์ครับ นำนางิ้วไปแล้ว
แถวสองพ่อไม่ทำงานเลยแถวสองไม่มีใครทำงานให้เลยแถวสองอ่ะ
ให้เตรียมความพร้อมนะครับ อีก3คู่เท่านั้นนะครับปานพบคุณสวัสดิ์นะครับ ปานพบกับคุณสวัสดิ์นะครับ
ไปไป
อ่ะพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
อันบักอันนี้อยากถ่ายรูปครับ เอาครับนี่บักอันนี้ไหมครับนี่บักแท่งครับ
อีกแต้มครับผม
กำแพงกำแพงกำแพงเสาเสา
ก็เอาทุกต่อสีแล้ว หลังจากคู่นี้ผ่านพ้นไปรับคู่ต่อไปก็จะเป็นU12 ปี นี่คือU10 ปีนะครับ
อะไรเนี่ย
นรงค์ปากบอลออกซ้ายนิดหนึ่งครับ อย่าบอลลูกนี้ บอลออกไปครับ ทำพลาดเองครับนรงค์ ชุดบอลลูกนี้ อยู่กับนรงค์นะ นางิ้ว ได้บอล รับไหม โอ้เขี่ยจากนางิ้วจะเขี่ยบอลเข้าประตูเลยนะครับ โอ้ โห นะครับ ได้แต้มแล้วครับตีไข่แตกแล้วครับ ลูกกลมๆต้องมีระยะทางครับส่งบอลด้วยนะ หลังจาก คู่นี้ผ่านพ้นไปครับคู่ต่อไปก็เป็นนรงค์
พี่ชาติอย่าลืมว่าเวลาพี่จะเล่นถ้าไหนที่เป็นธรรมชาติไปได้คือไปไปไม่ได้คือฝากแล้วไปตัวเปล่าถูกไหม
อะไร เข้าอีกแล้วเหรอ โอ้ ลูกกระจอกยังไม่ ดื่มน้ำเลยครับ
ประตู เอ้ยกำแพงกำแพง
3-1ครับ
มาเดินสูงแน่มา เจ็ด เลื่อน เปลี่ยน สวยลูก
บอล ยังอยู่กับนรงค์อยู่ครับของบอลได้เยอะกว่า ในยู ณรงค์ โอ้ต้องเหลือตีนะครับ
ไอ้พวกโอ๊ตไอ้พวกที่เข้า
จิ้มออก
ทำเสียงนกหวีดดีๆครับ ครับหลังจากคู่นี้ผ่านพ้นไปครับคู่ต่อไปก็จะเป็น คู่ของ
ไปหาคู่ก่อน
อายุ 12 ปีครับณรงค์อะคาเดมี่พบกับโนนสะอาด นะครับ พบกับโนนสะอาด ให้ไปยืนดักรอเลยครับ
ไปกลางประตู
รอเก็บกำแพงเลยครับ
ป้องเล่นไปเลยป้องขึ้นไป
U12 ปี
วิ่งกลางขึ้น สู้ตาม
ใจเย็นๆถ่ายบอลง่ายๆ นี่ เนมาลงมาเล่นกลางให้พ่อก่อน
เรียบร้อยครับ
เนมาเข้าไปกลางเอาลีมาพักก่อน
ก็ถูก 4-1
สเปรย์ไปหาพ่อวิทย์เอาสเปรย์ก่อน
นรงค์ นำนางิ้วออนทัวร์
กำแพงกำแพง
นางิ้วออนทัวร์นำบอลมาสู่จากเส้นกลางสนามอีกครั้งหนึ่ง
กัปตัน กัปตัน กัปตันหน้าเป้า
ยาวเลยโอ๊ต
ขยับขยับขยับเดิน ประตู
เพื่อนเนี่ยป้อง
ผู้ชนะ ก็จะได้ไปพบกับ เสือติดนะครับ
เอา
ชิงชนะเลิศ ในU10 ปี นะครับ
เอาใหม่ลูกเอาใหม่ไม่เป็นไรกำแพงขอกำแพงก่อน
การชี้จุดนะครับ
แซน กำแพงลูกกำแพงเข้ากำแพงก่อนเร็ว แซนตัวรับครับไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อย่าฟาวกันครับอย่าฟาวกัน
อยู่หลังเขาไปดันเขาออก
ดูไปยัง
ไปดันเขาออกแซนไปเอาเขาออก นี่มา ดี ดูประตูดูประตูดู
โอ้ โอ้ แล้วติดมาอีกแล้ว 2-4ต่อไปนรงค์อะคาเดมี่พบกับน้องศาสตร์นะครับ ผู้ต่อไปอายุ 12 ปี จากนั้นก็เป็นหนองกรุงเอฟซีพบกับ เขียวตุ๋ยครับ
ตาฟิว
โอ้
เพิ่งแรกมาเพื่อไปยืดนะลูก
ป้องให้
ตามนะครับจากนั้นก็ คุณทองพรม นะครับก็พบกับ หวานเจี๊ยบ นี่คือรอบ8ทีมสุดท้าย ของU12นะครับ นะครับก็ให้เตรียมความพร้อมเลยนะครับเตรียมความพร้อมกันเลย ครับ บ้านห้วยบากครับ ท่านเดชาวิเศษพุทธ บ้านห้วยบากครับ
คนหนึ่งแล้วโก้มาอยู่หลัง
นะครับ เดี๋ยวคู่นี้เสร็จ ใครแพ้ก็เดินออกมารับรางวัลที่โต๊ะผู้บรรยายนะครับด้านหน้าโต๊ะผู้บรรยาย นะครับก็จะ เราก็ได้รับเกียรติจากท่านพ่อผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยบากนะครับ คุณพ่อเดชาวิเศษพุทธนะครับจะเป็นผู้มอบรางวัล ที่สั่งร่วมให้กับทั้งสองทีมนะครับโปรดทราบด้วยนะครับ
ป้องอยู่
แก้เกม ที่ไหนนะครับ
สีเหลืองสีเหลือง ป้องลงไปอะ
นักเรียน หลังจากคู่10 ปีของณรงค์ กับนางยิวันทัวร์แล้วก็จะเป็นคู่ของณรงค์อีกครั้งหนึ่ง อีกแล้วครับท่าน
เดี๋ยวรอ เดี๋ยววงบีมไปเล่นแทน
ซ้ายซ้าย
5-2 นักเรียน หลังจากผู้10 ปีผ่านไปครับ ผู้12 ปีคู่แรกนะครับก็เป็นนักเรียนพบกับโนนสะอาด
กลางหายครับกลางหาย กลางหายเนมา
นะครับโปรดทราบครับให้เตรียมความพร้อมนะครับเตรียมความพร้อม
เนมาครับ หน้าที่ตัวเองอยู่ตรงไหน ตรงกลางแล้วออกมาทำไมริมเข้าไปกลางหน่อยลูก
จากนั้น
ตันมันต่ำไปตันต้องขึ้นมาอีกตันต้องขึ้นมาอีก สายไม่มีแล้วพี่ป้องเห็นไหมพี่ป้องเล่นแต่เกมลุกพี่ป้องไม่เอาเกมรับให้พ่อ เล่นง่ายๆเล่นง่ายๆพามาไม่มีใครพาไปเลยพาไปเลยยิง
ยิง
สวย เห็นไหมพี่ป้อง พี่ป้องป้องอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเซนบอลไม่มีใครป้องพามาแล้วป้องยิงได้เลยมั่นใจในตัวเองลูก
ขึ้นสูตรลงสูตรติดตามเส้นไม่ต้องเข้าไปกลางกลางมีอยู่แล้วตามเส้นตัวเอง
ย้อนกระโดดคุบเลยนะแต่เราไม่รู้ว่าปกป้องคือจังไก่ตีกันเลย พยายามว่ากันไปสอบบอลกันบอลกันด้วย
วิ่ง เข้าเข้า ป้องเข้า ตามตาม
เอ้แซม กัปตันไปเล่นฝั่งซ้าย แบ่งกันเล่นลูก เดี๋ยวตีแทนเลยแล้วโตกับแทนโกรธเลย
อีกแล้วครับท่าน คุณสวัสดิ์ โอนะรงนะครับ
กำแพงกำแพงกำแพงทำงาน
ทำตรงนี้ไปอีกแล้วครับเป็นหัวประตู
ป้องรออยู่นี่ป้องรออยู่นี่
ป้องเข้าไปเลยป้องเข้าไปเลย อ่ะ เด็ก
ส่งป้องป้องบุกข้างหน้าบุกอยู่ข้างหน้า ไปลงไปนั่นแหละถอยไปอีก บุกขึ้นไปเลย
ไปเลยลูก
ยิง
คัดแบ็กสวย
ป้อง
ป้องยืนทำไมล่ะลูก ตู้ เฮ้ยมันเป็นใบอีกแล้วนะ ใช้เสียงดิ
หน้าโก ป้องยกมือสิบอลบอลบอล
เจ็บ สวย
หายไปไหน เยี่ยมมาก
เอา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 
กัปตัน
เข้าบอลหน่อยเข้าบอลหน่อย ปัง
ฝากเลยสวยเยี่ยมมากป้อง ป้องมาลูก ป้อง
ครับก็
เขียนมาให้เพื่อนเล่นบ้าง เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว ดีดีมาก บุกลินเซนมากกว่านี้ลูกต้องขยับเร็วกว่านี้ไปเร็วกว่านี้เอาใหม่เอาใหม่
ขึ้นออกแล้วครับขึ้นออกแล้ว นางิ้ว ฝากบอลไปลึก
ไปเก็บเหมือนเดิม อีเก็บตรงกลาง ดีแล้วลูกเก็บกันเล่น
อืม
นี่ระวังด้วยลิ ระวังด้วยลูกระวังด้วย ยิงแล้วลิ
บวกยัง บวกเอาอีก
หน้าต่าง
ระวังด้วยลิยกขาออกด้วยลูก
เข้าหน้าต่างนะครับ
ลูกไหนไม่แลกไม่ต้องแลก
ดีมากแล้วเพื่อน พร้อมนะครับ
พามาเลยพามาก่อนพามาก่อนชี้พามา กดกด ต่อดิลูกเล่นแล้ว
อ๋อประตูไม่มี
กัปตันมาเล่นหน้าเป้าไม่ต้องลงต่ำนะ
บวกไปนู่นบวกไปซ้ายบวกไปซ้าย
เล่นหน้าเป้าไม่ต้องลงต่ำบว กไปเล่นซ้าย
ไปเร็วๆ
มาแออัดกันอยู่นี่
ใจเย็นลิมาสี่ได้ เซต เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
Ready set
เงยหน้าเซตข้างหน้าขยับด้วยเอาใหม่ลูกเอาใหม่ไม่เป็นไร
U12ไปเข้าแถวรอเลย เหลือ1 นาทีไปเข้าแถวรอเลย
โอ้ ยิงเลย โล่งๆไม่มีใครกดเลยเข้าใจป่ะ ลูกอย่าลูกทุ่มเหรอใครได้ครับใครได้ แดงได้เอาแดงทุ่ม
บุก
เดินเลยเดินเลย พี่พาบอลมาดิลูกไอเลี้ยงแล้วนะยิงแล้วนะ
โอ้โห สุดยอดตัวทีมครับแห่ง
เฮ้ยมึงรออะไรเนี่ย
ณรงค์นะครับลูกนี้ครับเล็กนิดเดียวครับตัวนี้เก็บประตูต่อ2ตอกขวา
เอ้ยเข้ามากลางดิโอ้โหไปสักไกลเลย เซต
เสียงนกหวีดดังกังวานครับสัญญาณการเล่นครึ่งหลังจบลงแล้วนักกีฬาทั้งสองทีมครับเข้าแถว
เข้าแถวก่อนลูก
นักกีฬาทั้งสองทีมครับเข้าแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งครับ
ไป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 
กรรมการอยู่นี่อยู่ตรงกลางเด็กด้วย นักกีฬาทั้งสองทีมครับเข้าแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งครับ
เอาไปเร็วๆลูกไป
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับนี่คือการเล่นของยู10 ปีนะครับขอบคุณมากครับนักกีฬาสำหรับในการขอโทษขอโพยเกมจบแล้วเราคือเพื่อนพ้องพี่น้องกันรักใคร่สามัคคีในกลุ่มฟุตบอลด้วยกันครับ
ไปไปหาอาจารย์เร็ว
ขอเชิญ พี่สามครับ นางิ้วออนทัวร์ครับออกมาตรงนี้เลยนางิ้วออนทัวร์ออกมาด้านหลังจากประตูข้างหน้า
เข้าแถวก่อน
รถของท่านด้วยนะครับขอบคุณพระยนเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก